Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
สวัสดีนะครับ สำหรับเทปนี้นะฮะก็ออกมาตกปลากันบ้างนะฮะ
Rise like
นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ
tall buildings
วันนี้ก็มาลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไม่รู้จะไปไหนนะฮะทะ
as the chemicals they take us higher.
เลก็ออกไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปตกปลาแบบชิวๆนะฮะสำหรับเทปนี้นะครับ ก็ไปตามดูกันนะฮะวันนี้มาอยู่ที่บางไทรนะครับแพสุรัชนะฮะ
As she puts her hand in
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ตามดูกันนะครับว่า จะมีผลงานอะไรขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับอากาศหนาวๆแบบนี้นะฮะปลาก็น่าจะกินยากนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะครับ
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
ปลากลางวันนะครับ นึกว่าจะไม่มานะฮะเงียบไปนาน น่าจะผ่านมา2คันแล้ว โอ้
อะไรอ่ะ ไอ้กบ ไอ้ม้า
ตะโกกสายยามเย็นนะครับ เอาให้โอ้โห มีไซส์ โอ้กินดุมากนะครับ พอมืดมานี่กินตลอดเลย มาขึ้นมาโอ้โหไซส์สวย ไซส์โล ดูนะครับ ไซส์ big นะฮะ นี่ไซส์อย่างนี้ ขนมปังห้อยท้ายนะฮะ อุ้ยไซส์สวย ก็อันนี้จะเป็นลักษณะตะกร้อที่ใช้นะครับ นะฮะตัวสุดท้ายผมก็จะเกี่ยวขนมปังไปด้วยนะครับ ก็ขนมปังก็จะเกี่ยวแค่ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะฮะ นะครับแค่นี้ กินดุนะครับที่แพสุรัชนะฮะ มาเรื่อยๆนะครับ ฝันคันนี้ปลากิน คันนู้นอ่ะ หมุนได้เลยหมุนได้เลยปลากินอยู่ อ๋อไม่อยู่แล้ว อยู่อ่ะ
อยู่รู้ว่ามันอยู่นะ
ค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆน่าจะตัวเล็กอ่ะ
ไม่เล็กหรอก
อยู่ไหม
100 โลเลยเหรอที่แรก
เดินมาหน้ากล้อง ดูนะฮะแต่ละไซส์ละไซส์นะครับ
ไม่เล็กนะ ที่บอกไซส์
กินถี่มากนะครับ นะอันนี้ไซส์เล็กนะฮะไซส์อย่างนี้ไม่เอานะครับปล่อย นะฮะไม่เอานะครับ คัดไซส์นะครับ คันไหน
คันแรก
คันนี้คันนู้นคันนู้น
คันนี้คันแรก
คันนี้
เออ คันแรก
เนี่ยนะ
เออ เราไม่ได้แรงนะ
ฮึบ อยู่ กินตลอด สวยไหม อ๋อพอได้ทอดนะครับตัวนี้
ได้อยู่คือได้นะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อยู่ ทำไมไม่หงายลอกขึ้นวะ โอ้โหปลาม้าน้อย <laughs> มาแล้วนะครับปลาม้า ลูกมัน
แล้วอะไรที่ท้องแดงๆ
พลาดนะ size baby ได้อยู่ หงายลอกขึ้น เอา
อุ๊ย ตัวต้องเป็น10 โลแน่ๆเลย ล้นล้น
ค่อยๆยกโอ้โห สายปล่อย
ไม่ต้องปล่อยดิเอาไว้ก่อน
ไม่เอาตัวเล็ก สายปล่อยนะครับแบบนี้นะฮะ โอ้โหมีเถียง นะ มาตามนัดนะครับ ครับผลงานเมื่อคืนนะฮะ ตอนเช้าไม่กินเลยนะครับน้ำเสียนะฮะ